สวัสดีค่ะหมูแดงค่ะ
สวัสดีครับ จีโน่ครับ BMW ครับ วันนี้เราอยู่กันที่ไหนครับน้องหมูแดง
วันนี้หมูพาชาว Wongautocar มาที่งาน Motor Expo 2020 นะคะ หมูก็จะพาทุกท่านนะคะ มาดูที่บูธ BMW ว่าเราเอารถอะไรมาโชว์บ้าง ทั้งรถเปิดตัวใหม่นะคะ แล้วก็
มีรถมาตัวใหม่
รวมถึงพวก LCI นะคะ Minor Change แล้วก็New
ครับ
Model ใช่ไหม
ใช่ถูกต้องครับเป็น New Model
เดี๋ยวเราไปดูกันเลย ไปดูกันเลยค่ะ
ไปดูกันเลยครับ
เริ่มต้นกันที่ตระกูลซีดานนะคะ น้องเล็กนะคะ 220i Gran Coupe M Sport นะคะ ตัวนี้ก็เป็นรุ่นประกอบในประเทศแล้วนะคะ ราคาก็ถูกลงด้วยนะคะ ถ้าหากว่าสนใจก็ติดต่อมาขยับขึ้นมาก็เป็นพี่รองนะคะ ก็คือซีรีส์ 3 The 3 นั่นเอง 320D M Sport นะคะ เลขรถปี 20 ค่ะ ในซีรีส์ 3 เนี่ยก็จะมีดีเซลและ Plug-in แรงๆที่ตอนนี้เป็นที่นิยมในตลาดมากๆเลยนะ นี่นั่นเอง ต่อมานะคะก็มาดูที่ กลางบ้างซีรีส์ 5 นั่นเองค่ะ ตอนนี้เนี่ยก็เป็นโฉมปัจจุบันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมีการเปิดตัว LCI เร็วๆนี้นะคะ ช่วงปลายธันวา นะคะ ตอนนี้ก็เป็น 530e M Sport ค่ะ ซีรีส์ 5 รุ่นยอดฮิตที่ครองใจคนไทยมาอย่างยาวนานเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเครื่องยนต์ ความประหยัดและความถึกทนเอง ซีดานที่ใหญ่ที่สุดของ BMW ของเรานั่นก็คือ 730L M Sport นั่นเองนะคะ วันนี้เราก็เอาดีเซลมาโชว์นะคะ ตัว plug-in จะอยู่ด้านใน ตระกูล M ก็มาด้วยนะคะ มีทั้ง M5 ตัวนี้นะคะ แล้วก็ M8 เดี๋ยวเราไปดูกัน M8 ทางด้านนู้นกันเลยค่ะ และนี่ก็เป็น M สุดท้ายของเรานะคะ M850i X-Drive Coupe เป็นสี Limited Edition นะคะ ที่เราเอามาโชว์ที่งานด้วยค่ะ
ต่อไปนะครับเรามาดูกันรถสไตล์ SAV นะครับหรือที่เราเรียกว่า SUV นั่นเองนะฮะเป็นซีรีส์ X นะครับตัวนี้จะเป็น X1 ครับตัวใหม่ 20D X-Line นะครับจากเดิมนะครับที่เป็นรุ่น 18D X-Line นะครับได้ขยับเครื่องยนต์มาใหญ่ขึ้นนะครับก็คือเครื่องยนต์เท่าเดิมครับแต่ว่าจูนแรงม้าให้เพิ่มขึ้นนะครับตัวนี้ก็เลยได้เป็นรหัส 20D X-Line นะครับ ตามมาด้วยตัวท็อปของ X1 นะครับรุ่น 20D M Sport นะครับ จะเป็นโฉมใหม่นะครับกระจังหน้าใหม่ไฟดูเฉี่ยวขึ้นนะครับแล้วก็อุปกรณ์ด้านในใหม่ขึ้นนะครับตามมาด้วยรุ่น X3 นะครับ 30e M Sport นะครับเป็นรถ Plug-in Hybrid คันนี้นะครับตัวนี้เป็นตัวออปชั่นใหม่นะครับเป็นตัว Pro นะครับ คูเป้นะครับสไตล์ X Series นะครับตัวนี้จะเป็น X4 M Sport X นะครับ ก็เป็นสไตล์เท่ๆอย่างนี้เลยนะครับ คันนี้เป็น X6 นะครับโฉมใหม่นะครับ รุ่นประกอบนอกนะครับ ก็คือเป็น X6 X-Drive 30D M Sport ครับ และพี่ใหญ่ของเรานะครับคือ X7 นะครับ คันนี้เลย
แล้วหมูก็กับพี่จิโน่นะคะ ก็พาทุกท่านนะคะ เดินดูรอบบูธเลย วันนี้เนี่ยที่บูธก็มีรถเกือบทุกรุ่นเลยนะคะ ที่มาโชว์ และไฮไลท์ของงาน BMW ในครั้งนี้นะคะ เรามีการเปิดตัวรุ่น
430i Coupe M Sport ครับ คันนี้เลย เห็นไหมครับว่าได้สไตล์ของกระจังหน้าใหม่ที่ดูเท่ขึ้นนะครับ ตัวรถนะครับ ฟังก์ชันใหม่ขึ้นนะครับ
ถ้าหากว่าทุกท่านใดนะคะ สนใจเลือกคุยรายละเอียดเรื่องรถ หรือต้องการทดลองขับ ก็ติดต่อที่หมูแดง 0967516643 ค่ะ
ต่อโน่ได้ที่เบอร์นะครับ 0969429454 ครับ หรือ add Line ที่ ginobmw ครับ ครับ และเราสองคนวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ